สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ก็วันนี้เรามารีวิวนะครับไอ้เครื่องวัดสัญญาณนะครับสำหรับช่างนะครับ หรือว่าผู้ที่สนใจนะครับ ซึ่งตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ ก็ซื้อมาแทนตัวเก่านะครับ ซึ่งมันใช้มาจะสิบกว่าปีละนะครับ ตัวใหม่เนี่ยมัน gtmedia นะครับ V แปด Finder Pro สอง เนี่ยนะครับ มันจะรับได้ทั้ง ดิจิตอลทีวีนะครับ หรือว่า DVB-T ทู นะครับ แล้วก็ตั้งจานดาวเทียมได้นะครับ หรือว่า DVB-S นะครับ ก็ของมาจะประมาณนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ มีถุงให้นะครับ อันนี้ต่อดาวเทียมนะครับ อันนี้ต่อเสาอากาศดิจิตอลนะครับ อันนี้เอาไว้ต่อกล้องนะครับ กล้องวงจรปิดนะครับ หรือว่ากล้องอนาล็อก เอช ดี นะครับ เอาภาพออกจอนะครับ ส่วนด้านข้างก็มีพอร์ต ยู เอส บี นะครับ มีพอร์ตชาร์จนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิด ฝั่งนี้ก็จะมีต่อ hdmi นะครับ ต่อจอนอกนะครับ อันนี้ สิบสอง โวลต์ out นะครับ หรือว่าเอาเอาต่อสายไฟออกไปเลี้ยงกล้องวงจรปิดนะครับ อันนี้ avin นะครับ ซึ่งจะใช้กับสาย เอ วี นะครับ ก็คือเอาภาพนะครับ มาออกจอนี่เองนะครับ ส่วนของที่ให้มานะครับ ก็มีคู่มือนะครับ มีคู่มือนะครับนะครับ คู่มือภาษาอังกฤษนะครับ มีสายนะครับ ของประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีแจ็คนะครับ ต่อทีวีนะครับ สายไฟเลี้ยงนะครับคือออกไปต่อออกไปเลี้ยงกล้องนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ เอาไว้ชาร์จนะครับ ซึ่งหัวมันจะเป็น Type C นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นแจ็คทีวีนะครับผม ซึ่งต่อกับเข้ากับตัว F-Type นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูหน้าจอกันนะครับก็เปิดขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าตัวเมนูมันนะครับนะครับ คือรับสัญญาณได้ทางดาวเทียมนะครับ แล้วก็ทีวีดิจิตอลภาคพื้นดินนะครับนะครับ ดูพวกสเปกตรัมได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาลองดูสักอันนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะรับสัญญาณดิจิตอลนะครับ ภาคพื้นดินนะครับ อันนี้ผมลองตั้งคร่าวๆแล้วนะครับ คือในบ้านเราเนี่ยตั้งหาประเทศไทยนะเครื่องนี้มาจากจีนนะครับหาประเทศไทยแล้วมันไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยวเราให้มันลอง search ดูนะครับ ก็ bandwidth ในบ้านเราเนี่ยมันแปดเมกนะครับ ก็ถ้าอยากให้มันเรียงช่องก็ แอล ซี เอ็น นี่ก็ตั้งเป็นค่าเป็น on นะครับหรือตั้งค่าเป็นเปิดด้วยนะครับ มันก็จะเรียงช่องตามแบบทีวีดิจิตอลของไทยเรานะครับ ก็อันนี้เป็นเสาอากาศนะครับเพื่อนๆนึงผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวที่ลำพูนนี่รับที่เชียงใหม่นะครับก็เดี๋ยววางคร่าวๆไปก่อนนะครับ เล็งไปที่เชียงใหม่นะครับ จากนี้ก็เสียบ อืมก็สัญญาณก็มาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเพิ่มลดเสียงนะครับ ส่วนนี้ก็เพิ่มช่องได้นะครับ ก็จอใหญ่เหมือนกันนะครับเพื่อนเพื่อนๆประมาณสี่นิ้วนะครับ สี่จุดสาม นิ้ว นี่ช่องเจ็ดนะครับ ก็ตรงนี้มันโล่งครับสัญญาณแรงๆนิดนึงนะครับ ก็สามารถดูค่าพวก power นะครับ พวก bit error error rate นะครับยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับก็คือค่าค่า error นะครับหรือค่าความผิดพลาดนั่นเองนะครับ กด info อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูช่องที่มันรับสัญญาณได้อ่อนๆนะครับ ก็ข้างบนนี้สัญญาณค่อนข้างแรงครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองหมุนเสาอากาศด้วยนะครับเพื่อนๆครับก็อย่างน้อยมันจะช่วยให้เรานะครับหาทิศทางของเสาอากาศได้นะครับ ก็ ก่อนนี้นะครับชี้ไปทางเชียงใหม่นะครับก็จะได้สัญญาณแรงสุดละเก้าสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆถ้าตั้งไม่ได้นะครับ ก็สัญญาณก็จะประมาณนี้นะครับ เล็งไม่ถูกทิศอะไรนะครับ อืม อันนี้ผมตั้งใจนะครับ ตั้งใจให้สัญญาณมันหาย เพราะว่า เสาส่งมันเป็นแบบแนวนอนนะครับ polarization นะครับ นะครับต้องส่งแบบนี้ ก็ถ้าถามผมมันเสามันสัญญาณมันมาช้านิดนึงนะครับเพื่อนๆก็คือ ตำแหน่งเนี่ยมันอาจจะได้แล้วนะครับ แต่สัญญาณตามมาทีหลังนะครับ ประมาณ สองสาม วินะครับ ก็ถ้าถามว่า ถามว่า option การวัดสัญญาณดิจิตอลเป็นยังไง ก็คือมันก็ช่วยได้นะครับ แล้วมันสะดวกกับช่างที่ขึ้นไปติดตั้งเสาอากาศนะครับ ก็ต่อไปเรามาดูอีกเมนูหนึ่งครับผม หรือว่าเมนูนะครับ ผมจะกด exit ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองดูเมนูที่เป็น สเปกตรัมนะครับ Spectrum Search นี่นะครับ จะไปถามว่าดูสเปกตรัมของอะไรนะครับ satellite ดาวเทียมนะครับ ผมจะดูตอนนี้ผมต่อเสาอากาศดิจิตอลอยู่นะครับ ผมจะลองดูนะครับเพื่อนๆก็มันจะบอกเลยครับว่าตั้งแต่ความถี่ประมาณ สี่ร้อย เมกกว่าๆนะครับ มาจะถึงความถี่ของสัญญาณดิจิตอลเนี่ยนะครับ ช่วงไหนช่วงคลื่นพวกนี้มันมีคลื่นอะไรส่งมาบ้างนะครับ นะครับ ก็ ถ้าดูตามนี้นะครับ ตั้งแต่ สี่ร้อย นะครับ จนถึงประมาณแปดร้อย กว่าๆนะครับ มีคลื่นส่งตลอดนะครับเพื่อนๆมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมนะครับจริงๆสัญญาณดิจิตอลนะครับ มันจะอยู่ในช่วง สี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง หกร้อยเก้าสิบสี่ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนไอ้พวกที่เกินแปดร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย นะครับ มันจะเป็นเสามือถือนะครับ มันจะเป็นเสาสัญญาณพวก มันจะเป็นสัญญาณ มันไม่ใช่สัญญาณดิจิตอลแล้วนะครับ แล้วมันก็ส่งมาแรงด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ ก็ถ้าดูใกล้ๆในบ้านผมก็มีเสาส่งนะครับ ก็ฝั่งโน้นก็สองต้นนะครับ เสาส่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่เลยนะครับ แล้วยังมีด้านหลังนี่อีกนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าไอตัว Thaisat Digital Booster นะครับ มันช่วยขยายสัญญาณได้ไหม แล้วมันช่วยฟิลเตอร์นะครับ หรือว่ากรองตัดสัญญาณพวก ห้าจี เนี่ยที่มันจะมารบกวนนะครับ ทิ้งไปได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็มันก็จะมีตัวอย่างที่ผมไปติดบ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งบ้านหลังเนี้ยสายยาวประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรได้นะครับ จากเสาอากาศนะครับ แล้วก็สัญญาณมันปลายทางเนี่ยมันค่อนข้างอ่อนนะครับ ก็เลยต้องติด Booster นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ เพื่อนๆจำรูปนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวถ้ากรองแล้วความถี่พวกนี้มันต้องหายไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม ขออนุญาตต่อสายก่อนแป๊บหนึ่ง ก็ตอนนี้นะครับความแรง ห้าสิบเก้า นะครับ สัญญาณมาเต็มอยู่แล้วนะครับ เกือบกับประมาณ เก้าสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าตัว Booster จะช่วยขยายความแรงของตัวนี้นะครับ ของ power เนี่ยขึ้นด้วยได้ไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็แกะมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ตัวนี้ครับมันต้องการไฟเลี้ยง ห้า โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวช่วยก็คือตัวช่วยที่ผมพูดถึงก็คือตัว power insert นะครับ หรือว่าตัวที่ฝากไฟเลี้ยงนะครับ เข้ามาในเสาอากาศนะครับ โดยเนี้ยจะต่อเข้ากับอุปกรณ์ ยู เอส บี ใดๆก็ได้นะครับ charger ก็ได้ ยู เอส บี ของทีวีก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันมี ยู เอส บี พอดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเสียบเข้ากับ ยู เอส บี ช่องนี้นะครับ แล้วมันจะจ่ายไฟมา ห้า โวลต์นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้เขาก็บอกแล้วนะครับว่าฝั่งที่จะไป เสาอากาศนะครับ ฝั่งนี้ต่อไปทางเสาอากาศนะครับ ฝั่งนี้ต่อเข้าเครื่องรับนะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้นะครับมาจากเสาอากาศนะครับ เสียบเข้ากับเสาอากาศ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ต่อไปกับไปหาเครื่องรับนะครับ ส่วนตัว power insert นะครับ หรือตัวฝากไฟเนี่ยนะครับ ก็ต่อเข้านี้นะครับ ประมาณนี้ ที่สำคัญก็คือตัว ยู เอส บี นะครับผม เสียบเข้ากับช่อง ยู เอส บี นะครับ เพื่อจ่ายไฟไฟออกมานะครับ ออกมาเลี้ยงเสานะครับ ก็เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าพอเราเสียบ ยู เอส บี นะครับ ไฟเลี้ยงก็จะติดแล้วนะครับ สีเขียวๆนี่นะครับ เรามาเช็คสัญญาณกันนะครับ ก็ตัวนี้เมื่อกี้ถ้าจำได้นะครับ มันจะประมาณ หกสิบ นะครับ เท่ากับว่าตัวความแรงเนี่ยหรือว่า power นะครับ ที่เป็น ดี บี ไมโครโวลต์เนี่ยนะครับ มันเพิ่มขึ้นมาจากประมาณ ห้าสิบเก้า เป็น เจ็ดสิบแปด นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาได้ เกือบยี่สิบเลยนะครับ เกือบยี่สิบเลยนะครับ ส่วน Quality นะครับ มันอยู่ที่ เสาเนี่ยมันตรงไหมนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะช่วยเวลาเราลากสายยาวๆนะครับเพื่อนๆนะครับ มันจะช่วยให้ตัวนี้ครับ ความแรงเนี่ยมันไม่ drop ลงนะครับ ก็ต่อไปอันนี้คือหน้าที่หนึ่งนะครับของเสาตัวนี้นะครับ แล้วเวลาต่อตรงนี้นะครับ ควรจะต่อประมาณว่าสมมติลากสายมาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับ ก็ควรจะมีตัวนี้นะครับอาอาจจะไม่ต้องต่อตรงที่ปลายทางเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าลากสายเกิน ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรนะครับ ปลายทางมันมันสัญญาณมันจะ drop แล้วนะครับ ติดตั้งตัวนี้เพิ่มเข้าไปมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เพราะว่าสัญญาณมันอ่อนนะครับ น้อยมันเยอะมันก็จะเป็นขยายน้อยนะครับ อ่าก็นี่เห็นว่าตัวนี้มันเพิ่มนะครับ ต่อไปเรามาดูนะครับว่าฟังก์ชัน ห้า จี Filter นะครับ หรือว่ากรองสัญญาณ ห้า จี ออกเนี่ยมันทำงานไหมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่เมนูนะครับเพื่อนๆ แล้วผมจะไปที่นะครับ สเปกตรัมนะครับ แล้วก็จะดูสเปกตรัมของเอ่อ Terrestrial นะครับ หรือว่าสัญญาณดิจิตอลภาคพื้นดินเนี่ยนะครับ ก็สัญญาณแรงขึ้นนะครับเพื่อนๆถ้าเทียบกับคราวก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเซฟรูปนี้ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไป compare กันนะครับ ไปเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าระหว่างมีกับไม่มีนะครับ ระหว่างมีกับไม่มีนะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูสเปกตรัมของดาวเทียมบ้างนะครับ ลองดูนะครับ ก็ดาวเทียมเนี่ยมันจะเริ่มที่ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ไปจนถึง ประมาณสองกิกกว่าๆนะครับ สองพัน เมกกว่าๆนะครับ ก็ถ้าดูอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นว่าที่คลื่น เก้าร้อย นะครับ มีความถี่ส่งออกมาอยู่นะครับ คือเสาอากาศนี้มันอาจจะรับได้ไม่ดีนะครับ แต่อาจจะพอเห็นคร่าวๆ เก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ สองพันเอ็ด นะครับ สองพันหนึ่ง นะครับ สองพันหนึ่งร้อย อันนี้ก็คือคลื่นความถี่ของมือถือนั่นเองนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ ก็เครื่องวัดสัญญาณนะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องวัดสัญญาณตัวใหม่นะครับ มาแทนตัวเก่านะครับ ซึ่งตัวนี้มันสามารถถอดสัญญาณ ช่องที่เป็น เอช ดี ได้นะครับ เครื่องรุ่นเก่าที่ผมมีเนี่ย ซี พี ยู มันเป็นรุ่นเก่านะครับ มันยังถอดรหัส ไอสัญญาณ ดาวเทียมที่เป็นแบบ เอช ดี ไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นแต่ความแรงนะครับ ก็ถ้าใครมองหาก็ สนใจก็ลองเปิดเข้าไปดูครับ หาข้อมูลดูนะครับ ก็ใช้ได้ทั้ง จานดาวเทียมนะครับ ดิจิตอลทีวีนะครับ แล้วก็เอาภาพของกล้องอนาล็อกนะครับมาเปิดออกจอนะครับ ก็สำหรับรีวิวนะครับ เครื่องวัดสัญญาณนะครับ GTMEDIA นะครับ V eight Finder Pro ทู นะครับเพื่อนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปค้นหาสัญญาณดาวเทียมให้นะครับ โดยจะใช้จานเล็กๆตัวนี้นะครับที่นอนอยู่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะค้นหาสัญญาณดาวเทียมของไทยคมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆดูในคลิปต่อไปด้วยครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ